สวัสดีค่ะ มาพบกับมีมี่อีกแล้วค่ะ วันนี้มี่จะมาคุยเรื่อง มี่กับแฟนเนี่ยคบกันมาประมาณ6ปีแล้ว ทำไมมี่ถึงยังไม่ไปอยู่ฝรั่งเศสกับแฟนนะคะ คือก่อนอื่นมี่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า อันนี้เป็นแนวทางความคิดหรือการใช้ชีวิตของมี่นะคะ ไม่ได้อ้างอิงเกี่ยวกับบุคคลใดๆทั้งนั้นนะคะ โอเคไหม คือมี่เนี่ย คบกับแฟนมา6ปี ตอนที่เราเริ่มคุยกันศึกษาใจกันหรือว่าแฟนมาเที่ยวเมืองไทยปี2ปี3ปีแรกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อยากให้มี่ไปอยู่ด้วย แต่มี่ก็ คุยกับเขาว่าให้เหตุผลกับเขาว่ามี่เนี่ยก็อยากไปอยู่กับคุณนะที่รักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มี่อธิบายให้เขาฟังว่าครอบครัวมี่เนี่ยไม่ใช่เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้ลำบากมากอะไรเงี้ยค่ะ เป็นครอบครัวธรรมดาชาวไร่ชาวนาอะไรอย่างงี้เนาะ ถ้ามี่ไปอยู่กับแฟนที่ฝรั่งเศสเนี่ย ถ้ามี่ไปอยู่กับคุณที่ฝรั่งเศสเนี่ย เราต้องไปสร้างครอบครัวกันที่นู่น เราต้องไปเริ่มต้นกันใหม่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินเนาะ แล้วทีนี้ การที่มี่จะได้ส่งเงินกลับบ้านหรือว่าดูแลพ่อกับแม่กับครอบครัวเนี่ย มันอาจจะลำบากนิดนึงกว่ามี่จะไปตั้งหลักชีวิตที่ฝรั่งเศสได้อะมันต้องใช้เวลา มี่ก็ไม่รู้ว่าเวลามันจะนานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี่ก็เลยมีความคิดว่า มี่ก็เลยบอกกับแฟนไปว่า มี่อยากให้ครอบครัวที่เมืองไทยเนี่ย ไม่ถึงกับว่าสุขสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี่อยากคือบ้านก็ยังไม่เสร็จใช่ไหม มี่ก็อยากทำบ้านให้เสร็จก่อน ดูแลพ่อแม่ให้ดีอะไรเงี้ย อะไรที่พ่อแม่ขาดตกบกพร่องอะไรเงี้ย ก็ดูแลท่านไปก่อน หรือรวมถึงมี่ก็อยากมีบ้านหลังเล็กๆเป็นของตัวเอง เพราะว่ามี่ก็สร้างบ้านให้พ่อกับแม่แล้วอะไรเงี้ยเนาะ มี่ก็อยากมีบ้านหลังเล็กๆเป็นของตัวเอง คือทุกอย่างที่เมืองไทยให้พร้อมก่อน มี่ถึงอยากไปอยู่ฝรั่งเศส โอเคไหมคะ เพราะว่าการที่เรามีทุกอย่างที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ย การที่เราไปอยู่ฝรั่งเศสเราก็หมดห่วงแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องห่วงแล้วว่าเมืองไทยจะลำบากไหม พ่อแม่จะลำบากไหม บ้านก็ยังไม่เสร็จ ถ้าเราจะส่งเงินมาให้พ่อกับแม่ เราอาจจะลำบากไหม ชีวิตเราจะขัดสนไหม ถ้าเราไปใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศส เราแยกเป็นทีละ step ไปว่าเราให้คนที่เมืองไทยเนี่ยโอเคก่อน พอถ้าเราไปอยู่ที่ฝรั่งเศสปุ๊บ เราก็จะหมดห่วงแล้ว เราเริ่มต้นชีวิตคู่ของเราได้อย่างราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า มี่คิดว่าถ้ามี่จะไปอยู่ฝรั่งเศสอะกว่ามี่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ส่งเงินมาให้พ่อกับแม่หรือจะสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยมี่คิดว่า มันคงจะนานมากเลยแหละกว่าจะเริ่มต้นจากตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามี่ไปอยู่ที่นู่นมี่ก็ต้อง ไปเรียนภาษาหรือว่ามีบ้านหรือมีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างที่มี่คิดว่ามันจะลำบากนิดนึงหรือว่าอาจจะใช้เวลานานมากที่จะมาสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มี่ก็สร้างบ้านให้พ่อกับแม่เสร็จแล้ว ตอนนี้มี่ก็คิดว่ามี่จะสร้างบ้านหลังเล็กๆเถียงนาน้อยของมี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เสร็จก่อน จากนั้นมี่ถึงจะตัดสินใจไปอยู่กับแฟนที่ฝรั่งเศสค่ะ มี่คิดว่าอันนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวมี่สำหรับแฟนสำหรับครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่า ถ้ามี่เลือกที่จะไปอยู่ฝรั่งเศสอ่ะมันจะเป็นการ หนักที่แฟนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแฟนทำงานคนเดียวอะไรเงี้ย เราก็ต้องจัดการเรื่องเงินอะไรให้มันลงตัวถึงมันจะลงตัวมากเท่าไหร่อ่ะ ยังไงอ่ะคนที่เมืองไทยก็ต้องไม่พออยู่ดีลำบากอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้ลำบากหรอก แต่ว่ามี่อยากให้ทุกอย่างอ่ะมันราบรื่นไปทีละ step step อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคเนาะ ยังไงมี่ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็รับฟังแล้วก็รับชมจนจบนะคะ โอเคไหม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้มีมี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย